ครับก็สวัสดีครับทุกคน พวกผมช่องดูมันทำนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำข้าวดังนะครับผม ข้าวดังเกรียมๆเหลืองๆเลยนะครับ อย่างแรกก็ต้องโรยเกลือไปนิดนึงนะครับ นิดนึง ให้มีรสชาติปล้ำๆๆๆนะ นี่นะครับ นี่ก็เป็นข้าวหุงเมื่อเช้านะครับ ผมก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับ นี่ บอกเลยว่าโคตรเด็ด นี่นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ครับ ก็แค่นี้นะครับ นี่นะฮะ ข้าว นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาห่อใบตองนะครับ เดี๋ยวเราจะหาตัดใบกล้วยนะครับ ใบตองหรือใบกล้วย เออ ใบกล้วยแหละ ไปห่อข้าวนะครับ เพื่อจะเอามาย่าง โอ้ย เข้าปากแล้ว <coughs> นี่ละมั้ง ใบนี้สวยหน่อย นี่ครับ นี่ครับ เฮ้ย มีขี้นกว่ะ เอาดีกว่า ใบนี้ดีกว่า นี่นะฮะ นี่นะฮะ สวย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  โอเคนะครับ นี่ เอาไปห่อข้าวกันนะครับ เดี๋ยวมารอดูวิธีกันนะฮะ ผมต้องเอาใบตองมาลนไฟก่อนนะครับ เพื่อให้มัน เขาเรียกว่าอะไร ให้มันอุ่นๆ ให้มันนุ่มๆอ่ะ <laughs> บอกเลยว่า ไม่ให้มันหักนะครับ นี่ ไม่ให้ใบมันฉีกนะครับ ตอนเวลาห่อข้าวนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ อุ้ย ร้อนร้อนร้อน นี่ แค่นี้นะครับ มันก็พอแล้วนะฮะ นี่นี่นี่ กดก้านมันก่อนนะครับ มันจะได้ห่อได้ นี่นะครับ นี่เป็นข้าวที่เราหมักไว้นะครับ อย่างนี้นะฮะ ครับ มาห่อนะครับ ห่อไป ห่อไปนะฮะ ห่อ นี่นะครับ แล้วก็เราจะมามัดกัน นี่นะ ปุ๊บ เท่านี้ก็เป็นอันสำเร็จนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเอาไปปิ้งกันนะครับ โอเค นี่ก็เป็นไฟที่ผมเตรียมไว้ย่างนะครับ เคลียร์พื้นที่นิดหนึ่งนะ ให้ไฟมันพอดีพอดีหน่อยเนาะ เดี๋ยวผมจะโรยขี้เถ้าหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่ให้มันมีเปลวไฟนะ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับผม และนี่ก็เป็นข้าวที่ผมห่อไว้ ห่อข้าวครับ นี่ครับผม แล้วก็ปิ้งไปเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆ จนมันเกรียมนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูนะ มันจะอร่อยมากเลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็พลิกไปรอบหนึ่งแล้ว นี่รอบที่สองนะครับ ดูก่อนสิ สีสันสวยงามนะฮะ นี่นะครับผม ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ข้างในเริ่มเกรียมๆแล้วนะ เอาให้มันเกรียมๆหน่อยนะครับ เวลากินจะได้กรอบนอกนุ่มในนะครับ นี่ เดี๋ยวมารอชมกันดูครับผม ครับผม ผมว่ามันน่าจะได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาแกะดูกันนะ โอเค ลองดูครับ เฮ้ย สีสวย นี่นะฮะ โอ้โห นี่ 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 ดูซะก่อน นี่ครับผม พอดีเลยครับ พอดีมากนะครับ เนี่ยเกรียมๆหน่อยๆนะครับ นี่ดูสิ นี่ อร่อยครับ หอมใบตองด้วยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูกันชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ ดูสีสันดิ ว้าว โอ้ย แจ่ม แจ่ม แจ่ม